โหดกันเหลือเกินเดี๋ยวเจอหมึกของเราครับผมเรียบร้อยโอ้โห อะไรแรงขนาดนี้ครับผม นี่ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่ซ่อนอยู่ตรงนี้ว้าวโอ้โหทีแรกครับผมจังหวะนี้ครับโดดโดดขออีกนิดนึงชัว อ้าว ไม่ได้คิวเฉยเลยโอ้ย2ทีเองอ่ะ มารอแป๊บหนึ่งครับผมเลือดน้อยเลือดน้อยยิงชัวแตกตัวแรกครับไททัน สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลังซีเฮนะพบกันในเกม WarRobot อีกครั้งหนึ่งครับผมคลิปนี้จะมาเล่นเจ้านี่เลยครับผมปลาหมึกอินทราครับผมนะเราก็จะใส่ปืนใหม่ครับเป็นปลาหมึกสไนเปอร์เลยนะครับทุกคนเป็นปืนใหม่ไฟฟ้านะก็คือเจ้าฟูเกิล ฟูกูแล้วก็โทนันครับนะโทนันมีเอสด้วยนะ <laughs> ฟูอ่านว่าฟูกูหรือฟูเกล นะครับ ฟูเกิล นะครับผมนะก็เป็นปืนสไนเปอร์รูปแบบใหม่นะครับก็เรียกได้ว่าเฮ้ยมันเล่นสนุกนะครับตัวนี้ครับนะครับเจ้าอินทรานั้นนะครับความสามารถพิเศษก็คือสามารถเชื่อมโยงคู่ต่อสู้และนำมาเป็นพลังชีวิตของตัวเองเพิ่มความเร็วได้นะครับผมนะประมาณนี้แล้วก็อีก skill หนึ่งก็คือการ warp นะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ นะครับผมเป็นอะไรที่ดีมากๆนะรัศมีของเชือกก็250นะครับ ระยะหลุดจากเชือก350นะ โอเค จะมีประมาณนี้ครับนะสำหรับเจ้าอินทรานะครับเล่นมันนะครับบอกได้เลยว่า เจ้าอินทรานั้นนะครับมันสามารถที่จะ ถอยได้นะครับหลบหลีกออกจากสถานการณ์ที่คับขันได้นะครับ จึงเป็นไททันที่เล่นมันอีกหนึ่งตัวเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เอาละครับเดี๋ยวมาลุยกันเลยฮะว่าจะได้ภาพมานี่เพื่อนๆบอกได้เลยว่าค่อนข้างยากนะเพราะว่าใช้ปืนชนิดนี้ที่ไรนะครับผมศัตรูนั้นก็จะแอบแอบหลบๆกันนะครับก็เลยไม่ค่อยได้มีจังหวะในการยิงแบบ สวยๆเท่าไหร่ครับและอย่างหนึ่งนะครับผมจะตัดคลิปมาให้ดูแบบยาวๆนะครับไม่ได้เน้นตอนที่คิวได้หรือเน้นแรงอะไรนะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกครับ Titan Indra นั้นนะครับติดปืนอัลฟานะครับผม1กระบอกเนาะเบต้านั้น2กระบอกยังไงซะมันก็แรงสู้ เจ้าตัว นิวตันไม่ได้นะครับผมเพราะว่านิวตันนั้นติดอัลฟา2กระบอกแล้วก็เบต้า2กระบอกคือ4กระบอกเลยนั่นเองนะ นะครับก็พิจารณากันนิดหนึ่งนะครับแต่ปืนนั้นมันแรงอยู่แล้วครับนี่ยิงที่2ทีนะครับผมก็เรียกได้ว่าเลือดลดกันเลยทีเดียวความแรงหายห่วงครับพูดง่ายๆนะขอแค่โดนครับขอแค่ยิงโดนอย่างเดียวเท่านั้นนะซึ่งผมเองจะยิงไม่ค่อยโดนนะ ปืนไฟฟ้านะครับผมมันแรงกับไททันนะครับแต่มันไม่ได้แรงกับพวกตัวหุ่นตัวธรรมดาสักเท่าไหร่นะเพราะฉะนั้นหุ่นที่มีความถึกมีเกราะกายภาพหรือมีโล่ force field นะครับมีเกราะ force field ก็จะไม่ค่อยได้เป็นอันตรายสักเท่าไหร่นะขออย่างเดียวครับอย่ายืนนิ่งๆครับแตกไป1คิวครับผมนะขออย่างเดียวครับเวลาที่เจอปืนชนิดนี้ครับอย่ายืนนิ่งๆนะครับ ถ้าขยับอยู่เรื่อยๆเนี่ยมีโอกาสโดน damage น้อยนะทุกคนนะครับเพราะปืนสายฟ้าชนิดนี้นะครับไม่ได้ไต่ตามตัวนะครับ ยิงออกไปแล้วเนี่ย นะครับถ้าขยับตัวก็โดนน้อยนะครับถ้าไม่ขยับตัวคือโดนเยอะนะครับ ไปลุยกันเลยนะครับมารู้ข้อดีข้อเสียกันแล้วครับข้อดีคือยิงได้ไกลมาก นะครับ 800 เมตรครับ และเจ้าอินทรานั้นนะครับอย่างที่บอกฮะมันมี skill สำหรับการหลบหลีกพยานอันตรายได้อย่างดีนะ พร้อมกับมีการเชื่อมโยงและฮิวเลือดด้วยจึงทำให้มันอยู่ได้แบบยาวๆนะก็เลย อัด module damage มาได้แบบเน้นๆครับจังหวะนี้ฮะยิงแบบเนี่ย ผมเองเนี่ยต้องยอมรับเลยนะยิงไม่ค่อยแม่นครับนี่จังหวะนี้ครับโดน2นัดครับ ยังไงฮะ นัดที่3ครับนี่ฮะล่วงนะครับ นัดที่3ล่วงนะครับถ้าเป็นหุ่นถ้าเป็นเจ้านิวตันก็อาจจะทีเดียวหรือ2ทีเนาะ เพราะว่าปืนมันมี4กระบอกนั่นเองครับแถมมีอาวุธในตัวที่ยิงเข้าไปด้วยนะนี่ครับ ถ้าได้ระยะยิงแบบนี้นะยืนยิงยาวๆครับสบายๆฮะนะครับนี่บางทีไม่ได้คิวเฉยอะนะครับเพื่อนๆกับพิจารณานะครับแต่บอกได้เลยว่าเล่นสนุกครับ นะเพราะเจ้าอินทรานั้นไม่ได้ตายง่ายอย่างที่บอกฮะ ยิงครับผม เนี่ย และยิงเป้าจับแวบไปแวบมาอย่างนี้ด้วยนะอันนั้นแน่ตัวนี้ครับ เสียดายนะยิงพัวเรียบร้อยไทยสเลเยอร์ นะครับ ชิวๆกันเลยทีเดียวฮะมันแรงอะครับนะ เพราะความแรงของปืนเพราะระยะของปืนด้วยนะครับก็เลยทำให้ได้เปรียบคู่ต่อสู้เนี่ยอย่างเงี้ยยิงโดนนะครับทุกคน แต่เลือดไม่ลดนะทุกคนก็แปลกดีนะ นี่ครับเนี่ยไม่ได้คิวเฉย นะครับไม่ได้คิวเฉยแม่ นะครับบางครั้งก็น่าแปลกใจครับ มีโล่ยิงไปก็ติดโล่นะทุกคน มาเดี๋ยวมาดูอีกช็อตหนึ่งครับช็อตตะกี้ยังไม่ถนัดนี่แตกกันเลยทีเดียวก็เรียกได้ว่าถ้าหุ่นอัพมาไม่ดีนี่ก็คือโดนเข้าไปก็นะ นี่อันนี้ครับยิงโดนยากเหมือนกันนะทุกคน นิดๆหน่อยๆก็ไม่โดนนะอันเนี้ยเราคิดว่ายิงโดนนะผมทดสอบยิงนะครับเราเห็นหุ่นเนี่ยเต็มตัวเลยนะครับผมแต่ว่าเรายิงออกไปเนี่ย มันไม่โดนครับ มันเหมือนติดอะไรไม่รู้เนี่ย นะ หรือว่าผมยิงไม่แม่นเอง <laughs> นะแต่บอกได้เลยว่าเล่นสนุกครับสำหรับเจ้าอินทราเดี๋ยวจะมี ฉากที่แบบว่าโดนโจมตีนะครับผมหรือเราออกจากสถานการณ์ที่คับขันเนี่ยเจ้าอินทราทำได้ดีครับ นะไม่เหมือนกับไททันตัวอื่นนะที่บางทีก็โดดเข้าไปแล้วนะครับอย่างลูชาดอร์ การจะกลับออกมานั้นค่อนข้างยากนะครับ สมัยนี้เนาะโหดครับ ปึ๊บ เนี่ยไม่โดนนะทุกคน เราเห็นชัดๆนะว่าน่าจะโดนเนี่ยปื๊ดโดนแล้ว นะครับโดนเข้าไปเน้นๆก็ ครึ่งหลอดค่อนหลอดกันไปเลยทีเดียว จังหวะนี้ไม่ได้คิวอ่ะเพื่อนๆคิดดูดิ นะครับปืนเราว่าแรงแล้วนะแต่ยังโดนลัดคิวไปได้ยิงครับชัว เนี่ยการทำ damage นะครับกับไททันนั้นรุนแรงครับตาม skill ของปืน แต่ทำ damage กับหุ่นธรรมดาโดยทั่วไปเนี่ย จะค่อนข้างเบากว่าเยอะเลยนะครับ นะถ้าไม่โดนเน้นๆเต็มๆจริงๆนี่แบบ นะครับ ก็จะไม่ค่อยโดน ชัวเนี่ยเพื่อนดูดิเข้านิดเดียวนะครับ มันแหมมันนิดเดียวเองอะเนี่ย เพื่อนนี่ติด เดี๋ยวดูนะครับเนี่ยครับ จังหวะอย่างเงี้ยจริงๆมันน่าจะแบบ สักครึ่งหลอดเนาะ แต่ก็เข้ามานิดเดียว นะครับโดนโจมตีอย่างหนักครับเนี่ยจังหวะเงี้ย บางทีก็ยังงงๆครับเนี่ยเลือดน้อยๆชัวดูดิ ไม่ได้คิวด้วยนะครับแทนที่จะตายไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลมากครับ นะ แต่เจ้านิวตันมันแรงเพราะอย่างที่บอกครับ มันมี4กระบอกไงแล้วก็จับยกขึ้นไปก็คือนิ่งไง เราไม่สามารถขยับหนีได้ไงมันก็ยิงแบบเต็มๆไง นะครับ ปืนโดนเราโดนปืนหนักพอยังไม่พอนะครับเรายังไปโดนปืนที่หน้าอกของเจ้าไททันเจ้า นิวตันน่ะ ปืนที่หน้าอกของนิวตันนี่ยิงทีนึงนี่ครึ่งแสนเลยนะ ครับ อัพเต็มๆนี่ยังจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะครับ ก็เรียกได้ว่าแรงฮะ <laughs> นะครับแต่อินทาเล่นมันนะ นี่เดี๋ยวผมจะลองติดลูชาดอแล้วทำคลิปเพื่อนๆได้รับชมนะว่าเป็นยังไงนะลูชาดออาจจะเป็น sniper เขาได้นะครับ ลูชาดอเองก็ติดปืน ขนาดเดียวกับอินทราครับนี่จังหวะนี้ได้1 kill ฮะ ฟึบ ยังไงครับฟืดนี่ครับถ้าโดนเน้นๆเนี่ย เนื้อเนี่ยโอ้โห หายวาร์ปเลยนะครับไททันโดนเข้าไปนี่ใจหายวาร์ปนะครับปืนนี้ก็เอาไว้ปราบไททันโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็เรียกได้ว่า ไททันเจอนี่ขยาดเลยนะแต่ถ้าหุ่นตัวเล็กๆนี่ก็ไม่เท่าไหร่ นะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บไอตัวเนี้ยเนี่ยยิงไม่ค่อยจะโดนยิงโดนยากนะครับถ้าคู่ต่อสู้เคลื่อนที่เนี่ยมันก็จะโดน damage น้อย ไม่ฮะอ้าวลูชาดอพูดถึงลูชาดอก็มาลูชาดอเป็นนี่หนึ่งตัวนะครับไททันเนี่ยที่ทนปืนได้นะทุกคน ทนปืนชนิดนี้ได้ครับในขณะที่ไททันกระโดดนะครับ กระโดดปุ๊บจะมีเกาะล้อมรอบตัวนะตัวนั้นน่าจะทนได้ครับ เกาะสะท้อนนะครับ ค่อนข้างมีประสิทธิภาพเลยนะครับในการป้องกันนะครับ สำหรับปืนชนิดนี้ผมสังเกตดูหลายเที่ยวนะครับผมเวลายิงใส่ฮาปี้ในขณะที่ลอยกลางอากาศเช่นเดียวกันนะ บางทีเนี่ยเลือดเนี่ยลดน้อยมากๆครับ จึ๊บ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  ไม่น่ามีปัญหาครับผมโอเคฮะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับความสนุกสนุกแบบนี้นะบ๊ายบายสวัสดีครับผม